หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0 แบงค็อกยูไนเต็ด 1 สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านครับที่เดินทางเข้ามาชมและเข้ามาเชียร์น้องๆในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ ขอขอบคุณครับ
2025 นะครับ ความสนุกและความมันอย่างนี้จะเกิดขึ้นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับร่วมงานทุกท่านนะครับยินดีกับทีมชนะเลิศด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้กับทีมรองชนะเลิศในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมดีเจก๊อกน้ำขอลาทุกท่านไปณเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ